ส่วนตัวเป็นคนที่ลดน้ำหนักยากค่ะทำวิธีทางไหนก็คือลดไม่ได้เลย ตอนนี้เข้ารักษาประมาณเดือนนิดๆค่ะ น้ำหนักลงไปเกือบสิบโลเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ปิ่นป๊อปนะคะ พิมพินอัคราไตรภพตอนนี้เราอยู่กันที่ศูนย์การแพทย์ธนบุรีค่ะ ส่วนตัวเป็นคนที่ลดน้ำหนักยากค่ะ แล้วก็แบบทำวิธีทางไหนก็คือลดไม่ได้เลย แล้วพี่สาวอะค่ะ แนะนำก็เลยเข้ามาปรึกษาคุณหมอค่ะ อ่าใช้เป็นตัวยาสมุนไพรค่ะ กินควบคู่กับบุกไฟเบอร์ค่ะ แล้วก็มีการฉีดยาขับเกลือ ขับน้ำส่วนเกินอีกด้วยค่ะ ตอนนี้เข้ารักษาประมาณเดือนนิดๆค่ะ อันนี้น่าจะเป็นหนึ่งเดือนหนึ่งอาทิตย์แล้วค่ะ น้ำหนักลงไปเกือบสิบโลเลยค่ะ รู้สึกแบบสัดส่วนกระชับขึ้นมากๆเลยค่ะ ไม่มีเลยค่ะ เพราะว่ายาที่คุณหมอให้ค่ะ เป็นยาสมุนไพรนะคะ ที่เข้ากับร่างกายเราได้ค่ะ ใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนัก ควบคุมน้ำหนัก ลดน้ำหนักยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองเข้ามาปรึกษาคุณหมอได้ค่ะ คุณหมอให้คำแนะนำดีๆมากๆเลยค่ะ แล้วก็พี่ๆพนักงานนะคะ บริการดีสุดๆเลยค่ะ สามารถติดต่อได้ทาง Facebook ไอ จี ของศูนย์การแพทย์ธนบุรี หรือว่าช่องทาง Facebook ไอ จี ของปิ่นด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย